สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz W212 e250 CDI เครื่องยนต์ดีเซลปี 2010 นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว Elegance ด้วยครับ ท็อปสุดเลยที่สำคัญมีประกันชั้น 1 ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ นี่นะครับตัวรถของ e250 w212 CDI นะครับ สีนะครับก็เป็นสีดำเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงามมากนะครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100%ด้วยครับ สีคันนี้นะครับอาจจะอยู่ประมาณสัก 90%นะครับ เพราะว่ารถนะครับไม่เคยผ่านการทำสีเลยนะครับ สีสันสวยมากครับ ไฟหน้าครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ กรอบโคมไฟคู่หน้าสวยๆ ใสๆเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีแมลงเข้าครับ กระจังด้านหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้าแบบแต่งเลยนะครับ ดาวตรงกลางสวยๆ ใหญ่ๆนะครับ เป็นโครเมียมชิ้นโตครับเงาๆครับ มาพร้อมกับดาวจมตรงฝากระโปรงนะครับ กันชนด้านหน้าอาจจะมีร่องรอยของสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเก็บงานให้นะครับ อันนี้คือให้ดูสภาพแบบเรียวๆก่อนเลยนะครับ แล้วคันนี้นะครับก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้พร้อมกับโครเมียมนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว Elegance นะครับ โครเมียมจะมีให้ทั้งคันเลยนะครับ ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตัวรถกันต่อครับ ผมขอเริ่มที่ล้อและยางนะครับ ล้อคันนี้ก็เป็นล้อ AMG นะครับ ขนาดขอบ 17 นะครับ ล้อ AMG สวยๆเลยนะครับ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ แล้วคันนี้นะครับก็ยังได้ยาง Bridgestone ด้วยนะครับ ดอกยางยังพอมีนะครับ ขนาดไซส์ยางครับ 245 45 R17 ครับ เบรกก็เป็นเบรกเซาะร่องของ AMG ด้วยนะครับ นี่ช่วงล่างคันนี้นะผมการันตีเลยว่า firm มากนะ เพราะว่าได้ขับกลับมาจากกำแพงเพชรเลยครับ ไปรับด้วยตัวเองนะครับ ช่วงล่างดีมาก เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ firm จริงๆครับในส่วนของคันนี้นะครับ แล้วด้านข้างก็จะมีโลโก้ของ Blue Efficiency ให้ด้วยนะครับบ่งบอกว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ถัดขึ้นมานะครับกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟรูปตัว C ให้ครับ ฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันไม่มีร้อนอย่างแน่นอนครับ นี่นะครับสีสันด้านข้างตัวรถครับสวยๆเลยนะครับ เดินโครเมียมให้ทั้งคันแบบนี้ครับ แล้วที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมนะครับคันนี้เขาเติมดีเซลพรีเมียมมาตลอดเลยนะครับนี่ครับดีเซลพรีเมียมเลยนะครับ ใช้น้ำมันอย่างดีนะผมบอกได้เลยว่าดูแลรักษารถดีมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถคันนี้กันต่อนะครับ ไฟท้ายเดิมสวยงามนะเป็นไฟ LED เลยนะครับ กรอบโคมไฟท้ายสวยงามครับ มาพร้อมกับโลโก้ CDI นะครับ โลโก้ Benz แล้วก็โลโก้ e250 ครับ โลโก้อยู่ครบทั้งหมดไม่เคยถูกแกะครับ กันชนด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง 4 ตำแหน่งเล่นด้วยโครเมียมให้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายดูกันครับ เปิดมานะครับ ก็เจอกับพรมด้วยนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมติดพรมให้ทั้งคันนะครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูสักหลาดกันนะครับ นี่สักหลาดเดิมสวยงามนะครับ ไม่มีฉีกขาดครับ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างก็สวยๆเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมสนิทแบบนี้เลยนะครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างให้เลย 100%นะครับ ฝาท้ายครับก็มีไม้กั้นฉุกเฉินให้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายก็เดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ นี่รถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับกิ๊บๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ เบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ เบาะสวยๆนะครับได้ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ อันนี้คือเบาะเดิมจากโรงงานนะฟองน้ำเด้งสู้มือเลยนะครับ นี่เบาะไม่มียวบนะครับ ผมยังไม่ได้จัดการนำสปาเลยนะครับ อันนี้คือล้างเบาเท่านั้นนะครับ รีวิวสภาพสดๆให้ดูกันก่อนเลยนะครับ แล้วดูเบาะฝั่งคนนั่งนะครับ เบาะสวยงามเช่นกันนะครับ เนียนๆแบบนี้ครับ แล้วเบาะคันนี้นะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เราสามารถปรับได้ที่จากข้างประตูเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ลายไม้เขาก็จะลากยาวจนถึงสุดขอบประตูเลยนะครับ เป็นลายไม้สีน้ำตาลนะ เพราะว่าเป็นตัว Elegance นั่นเองครับ แผงข้างประตูเดิมสวยงามหนังทุกอย่างไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ โครงสร้างก็สวยๆนะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ตัวน็อตสวยงามครับ scuff plate Mercedes-Benz สวยงามไม่มีแตกหักนะครับ แล้วเขาก็จะพร้อมกับพรมให้ทั้งคันแบบนี้นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ สีไม่เคยทำนะครับ นี่ตัวน็อตเดิมเลยนะครับ ด้านบนด้านล่างน็อตสวยๆครับ เดี๋ยวเรามาดึงเม็ดอาร์คกันให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ รถเดิม 100%นะครับ เม็ดสวยๆเลยนะครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างให้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นโครเมียมแบบนี้หุ้มปลอกให้อย่างดีเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขาครับอยู่ที่ 217,000 กิโลนะครับ ตัวรถปี 2010 ไมล์ 217,000 ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ วิ่งใช้งานปกติทั่วไปเลยนะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับ ที่สำคัญนะผมบอกไว้ก่อนว่าดูแลรักษาดีจริงๆนะครับคันนี้นะครับ มีป.1 มาให้ด้วยครับ นี่นะครับยังมีบิลจากเดิมอยู่เลยนะครับ เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายไปด้วยนะครับ กรอบเรือนไมล์สวยงามใสๆแบบนี้ไม่มีแตกหักเลยนะครับ ไม่มีซีดจางด้วยครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าสวยงามไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานไม่มีเหลืองนะครับ สามารถฟัง FM AM หรือเชื่อมต่อ AUX ก็ได้นะครับ ช่องแอร์เป็นโครเมียมสวยงามไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์สวยๆเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะครับถัดลงมาด้านล่างอีกนะครับ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุนะครับ อยู่ครบทั้งหมดไม่มีลอกใช้งานได้ทั้งหมดด้วยครับ แล้วถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มม่านหลัง ปุ่มทิ้งหัวหมอน แล้วก็ปุ่ม parking sensor นะครับ ใช้งานได้เช่นกันนะครับ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นโลโก้ของ Elegance นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะครับ ระบบแอร์คันนี้เป็นแบบดิจิตอล dual zone ด้วยนะครับ แยกอิสระซ้ายขวา 2 ฝั่งครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีที่ใส่เศษตังค์ที่เสียบ power outlet มีมาให้นะครับ คันเกียร์สวยงามหนังสวยงามนะครับ หัวเกียร์สวยงามเช่นกันนะครับ ไม่มีฉีกขาดหรือถลอกเลยนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ 5 speed นะครับ มีโหมดการขับขี่ 2 โหมด โหมด C กับโหมด S นะครับ ใช้งานได้ทั้ง 2 โหมดเลยครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างอีกก็จะเป็นลูกกลิ้งเอาไว้ควบคุมหน้าจอตรงกลางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นที่วางแก้วได้ถึง 2 ใบเลยนะครับ ที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนนะครับ เปิดมามีช่องใส่ของให้อีกเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย4ก้านครับ multifunction 2 ฝั่งใช้งานได้ครับ โลโก้เบนซ์เงาเงาตรงกลางสวยๆนะครับ stitching ทุกอย่างเดินคมกลมสวยไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ หนังพวงมาลัยยังสวยงามอยู่เลยนะครับ อันนี้คือหนังเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เสา A เสา B นะครับ นี่สวยๆครับ เสา A เสา B หลังคาเนียนตึงไม่มีหย่อนย้อยนะครับ หลังคาก็สวยๆเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเก๊ะใส่ของกันต่อนะครับ บุ๊กเดิมตั้งแต่ป้ายแดงมีมาให้ด้วยนะครับ นี่ เล่มใหญ่ๆนั้นหนาแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์คันนี้ครบครัน 100% นะครับที่สำคัญมีประกันชั้น 1 แถมให้อีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถคันนี้กันต่อเลยครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ ด้านหลังก็เดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับ สวยๆแบบนี้นะเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับพรมมีมาให้ทั้งคันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ ขาผมเหลือเยอะมากนะครับหัวผมก็เหลือเยอะนะครับ นั่งสบายเลยนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับ แต่เดี๋ยวช่องแอร์ผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าฟันเขาล้มไปนั่นเองนะครับ ตามอายุการใช้งานของรถเขาเลยครับ แต่ผมจัดการดูแลให้นะไม่ต้องห่วงครับ ด้านล่างก็จะมีที่เสียบ power outlet อีก 12 โวลต์นะครับ ที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนนะฮะมาพร้อมกับที่ใส่ของแล้วก็ที่วางแก้วอีก 2 ใบนะครับ สปริงใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับม่านด้านหลังมีมาให้นะไฟในเก๋งติดครบหมดทุกดวงนะครับ ยังไม่พอครับมีม่านข้างให้อีกครับ นี่ออปชั่นเขาจัดมาให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีราวไว้สำหรับแขวนของให้ด้วยครับ หลักๆ โดยรวมนะครับด้านหลังคือนั่งสบายเลยนะครับ เดินทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์คันนี้กันต่อเลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ OM651 ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลยนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 204 แรงม้าครับ อัตราการบริโภคอยู่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรครับทำได้สบายเลยนะครับ รถประหยัดน้ำมันมากแล้วก็แรงด้วยครับ ห้องเครื่องสมบูรณ์มากนะ เพราะว่าคันนี้ผมได้ขับลงมาจากกำแพงเพชรเลยนะครับ ขับขี่ดีจริง ๆ ครับ แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมครับ โครงสร้างสวยกริบครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ตัวน็อตสวยมากนะครับ ฝากระโปรงก็ยังไม่เคยทำสีนะครับ นี่น็อตสวยๆเลยนะครับ มาร์กเดิมจากโรงงานอยู่ครบเม็ดอาร์คสวยๆครับคานหน้าเดิมสวยแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยเดิมเช่นกันนะครับ ดูได้เลยนะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขนะครับ เดิมๆครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะครับ เนียนๆแบบนี้ครับ รถคันนี้ผมการันตีเลยนะครับ พร้อมใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานะครับ ไปทดลองการขับขี่คันนี้กันก่อนเลยครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาทดลองการขับขี่ e250 ดีเซลคันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ ดูรอบเครื่องรอบเกียร์นะครับ 204 แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลไม่ธรรมดานะครับ บอกได้เลยว่าแรงมากครับ หลังติดเบาะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างคันนี้ firm มากนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าที่สำคัญมีประกันชั้น1ให้ด้วยครับนี่นะครับ ช่วงเลี้ยวครับ ไม่มีส่ายไม่มีโยนเลยนะครับ ช่วงล่าง firm ๆครับเหนียวเหนียวแน่นๆเลยนะครับเกาะถนนมากครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ในส่วนของ e250 นะครับ ประหยัดน้ำมันผมบอกได้เลยว่าประมาณ 18-19 กิโลลิตรทำได้สบายนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ OM 651 ครับ ประหยัดน้ำมันมากครับ แล้วเสียงเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดังจนเกินไปด้วยนะครับ อารมณ์แบบว่าเราขับรถเบนซินเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์คือดีมากนะครับ เสียงเงียบครับ เสียงเขาจะไม่เหมือนเครื่องยนต์แบบ common rail ทั่วไปนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยครับ วิสัยทัศน์การมองของ W212 ก็ดีเยี่ยมนะครับ ขับง่ายสบายนะครับ เดินทางไกลไม่มีเมื่อยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะก็นั่งสบายครับ ขับทางไกลได้เลยครับ คันนี้ firm จริงๆครับ รถดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ผมได้ขับลงมาจากกำแพงเพชรเองเลยครับ ขับขี่ดีมากครับ ระบบไฟคันนี้ติดครบหมดทุกดวงนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดครับยูเทิร์นครับ ไม่มีส่ายโยนเลยครับ มาครับเติมคันเร่งกันนิดนึงนะครับ ดูครับ หลังติดเบาะเลยนะครับ โอ้โห แรงเลยครับ torque เขาเยอะครับ เดี๋ยวทางข้างหน้าเดี๋ยวผมจะลองเร่งกันให้ดูนะครับ รถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ไปเลยครับ ดูตัวเลขความเร็วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ100แล้วครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะผ้าเบรกยังหนาๆอยู่เลยครับ ไปกันต่อครับ ถ้ารถไม่ดีจริงผมไม่อัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนนะครับ แรงเลยครับ แล้วก็ช่วงล่างนุ่มขับสบายครับ ได้ล้อ AMG สวยๆด้วยครับ หายากนะครับในส่วนของ W212 ครับ แล้วที่สำคัญเป็นตัว Elegance ด้วยครับ ท็อปสุดเลยครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดเลยนะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ U-turn เมื่อกี้ผมใส่ความเร็วมาประมาณ 80 เลยนะครับ U-turn ก็ไม่มีส่ายโยนนะครับ ช่วงล่างนี่คือเกาะถนนมากครับ ถ้าใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่า 250 CDI นานๆมีมาทีเลยนะครับ หายากครับ กับสภาพตัวรถแบบนี้ครับ แล้วที่สำคัญครับ ผมขายราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ความเร็วให้ดูกันอีกสักหนึ่งรอบครับ อยากให้รู้เลยนะครับ ว่ารถขับดีจริง ๆ ครับ เอานะครับ โล่งๆเลยครับ ไปครับ ดูครับ ผมใส่คันเร่งอยู่ประมาณสัก 70% นะครับ ดูครับ แป๊บเดียวนะครับ ข้าม100ไปแล้วครับ ข้าม120ไปแล้วนะครับ ขับดีมากครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้ครับผมขอขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 499,000 นะครับ ได้ W212 e250 Elegance เครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลยนะครับ หายากมาก ๆ ในตลาดสำหรับสภาพแบบนี้นะครับ ที่สำคัญมีประกันชั้น 1 ให้ด้วยครับ สมัยป้ายแดงนี่อยู่ประมาณ 4 ล้านเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 499,000 แล้วเท่านั้นนะครับ บริการหลังการขายนะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูแลให้อย่างแน่นอนครับ อะไรหาง่าย ถูก service ง่ายไม่แพงครับ แล้วราคานี้นะครับผมก็รวมส่งรวมโอนให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ 499,000 บาทเท่านั้นครับ ยังไงวันนี้ครับผมก็ต้องขอฝากเจ้า e250 cdi คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ